สายลมโรยโชยมา พาใจเศร้า รักของเราแรมไกล ใจถามหา รวงข้าวเอ่ยสีทองต้องรางลา พี่จากนาทองไร่ ไรคมเขียว ได้ยินไหม พี่เสียงนี้คือสาวบ้านนา พลังเพลียกเรียกหา ตั้งตาแล้วลารอคอย คอยเช้า คอยเย็นไม่เห็นสักหน่อย ปีเคลื่อน เดือนคล้อยรักเอ่ยมาลอยรักเอ่ยมาลอยแรมไกล อีกเมื่อไร รักจะคืนรื่นรม ต้องแบกบานแล้วร่วงสีม่วงที่พี่ชื่นชม รีดริงระงม พี่ปล่อยน้องให้ตรม คนเดียว รวงเอ๋ยรวงทองต้องรังคนเกี่ยว รวงข้าว คอยเคียวน้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่มา กลับ เถิดนา สาวบ้านนา ยังคอย ต้องแบกบาง แล้ว ร่วงสี ม่วงที่พี่ชื่นชม รีดริง ระงม พี่ปล่อยน้องให้ตรม คนเดียว รวงเอ๋ยรวงทองต้องรัก คนเกี่ยว รวงข้าว คอยเคียว น้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอ พี่มา กลับ เถิดนา สาวบ้านนา ยังคอย
สวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่านกระผมนายกฤษดาศิลวันและพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนวาริชวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 23 จังหวัดสกลนคร อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านรองผู้อำนวยการพิชิตไตยขันธ์ควบคุมวงโดยคุณครูบัญชาคุณทรัพย์ สำหรับบทเพลงแรกที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เป็นบทเพลงที่บอกถึงการรอคอยชายเป็นที่รักของสาวบ้านนาในบทเพลงที่มีชื่อว่าเหมือนข้าวคอยเคียวประพันธ์คำร้องและทำนองเพลงโดยครูการการุณวงศ์ศิลปินต้นฉบับขับร้องไว้โดยคุณเพลินพิศภูลชนะ และในวันนี้นำมาขับร้องโดยน้องไฮนางสาวกิติกาคุณทรัพย์ สำหรับบทเพลงต่อไปที่พวกเราจะนำมาเสนอทุกท่านเป็นบทเพลงที่มีความสนุกสนานเร้าใจในแบบฉบับท้องไร่ท้องนาในบทเพลงที่มีชื่อว่าบ้านเราท้องนาถ่ายทอดอารมณ์บทเพลงโดยนักร้องสาวดาวรุ่งลูกทุ่งวาริชวิทยาน้องไฮกิติกาขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ครับ
สวัสดีค่ะ บ้านเราท้องนาเช้าขึ้นมาออกทุ่งใจที่คิดหมายมุ่งลงแขกนา ตั้งใจ เอาไว้ว่าเสร็จหน้านาแล้วพาเที่ยวงานวัดข้างบ้านมีงานประจำปี หนุ่มสาวนัดกันหวังเที่ยวงานเป็นหมู่เราสิคนไร้คู่ช้ำชีวิตตั้งใจ คอยวันที่คนรักมาพาเราเที่ยวงานแล้วก็ผ่านวันงานเวียนมา บ้านเรามีแต่สาวชาวทุ่งไร้กลิ่นน้ำปรุงมีแต่กลิ่นไม้ป่าฝากลมวิงวอนว่าช่วยนำพารักมาให้ฉันรักจึงสั้นจริงๆนะ เรา บ้านเราท้องนาเช้าขึ้นมาฟ้าผ่อนลมบ้านเราพัดลงหนาวก็หนาวคนกรุงคงจะเฝ้า กักตัวไว้เขาไม่ให้มาสาวบ้านป่าก็คงจะลอง คอย บ้านเราท้องนาเช้าขึ้นมาออกทุ่งใจที่คิดหมายมุ่งลงแขกนา ตั้งใจ เอาไว้ว่าเสร็จหน้านาแล้วพาเที่ยวงานวัดข้างบ้านมีงานประจำปี หนุ่มสาวนัดกันหวังเที่ยวงานเป็นหมู่เราสิคนไร้คู่ช้ำชีวิตตั้งใจ คอยวันที่คนรักมาพาเราเที่ยวงานแล้วก็ผ่านวันงานเปลี่ยน มา บ้านเรามีแต่สาวชาวทุ่งไร้กลิ่นน้ำปรุงมีแต่กลิ่นไม้ป่าฝากลมวิงวอนว่าช่วยนำพารักมาให้ฉันรักจึงสั้นจริงๆนะ เรา บ้านเราท้องนาเช้าขึ้นมาฟ้าผ่องลมบ้านเราพัดลองหนาวก็หนาวคนกรุงคงจะเฝ้ากักตัวไว้เขาไม่ให้มาสาวบ้านป่าก็คงจะลองคอย
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงของพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนวาริชวิทยา พวกเราขอฝากผลงานสร้างสรรค์ที่ถ่ายทอดโดยพวกเรากลุ่มเยาวชนไทยผู้มีใจรักในบทเพลงลูกทุ่ง
และสุดท้ายนี้พวกเราก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
บ้านเราท้องนาเช้าขึ้นมาฟ้าผ่องลมบ้านเราพัดลองหนาวก็หนาวคนกรุงคงจะเฝ้ากักตัวไว้เขาไม่ให้มาสาวบ้านป่าก็คงจะลองคอย
ครับ ก็ จบไปนะครับสำหรับการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งจาก วาริชวิทยานะครับ ก็จะเห็นความสามารถของ